หลังแรกก็ทำงานเลยครับ ทรงนี้คือสิเป็นปลาดุกล่ะครับพี่น้อง คันผม เว้าบ่ผิดเด้อครับ ผมว่าน่าสิเป็นปลาดุกครับพี่น้องครับ พู้นครับ คันเปียกเลยครับ นานอีหลีครับ ปลาดุกอีหลีปลาดุกอีหลี ดึงคันโกงอยู่ครับ อยู่ให้บ่อยู่ให้บ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่มาหลังนี่ครับ เบิ่งทีละครับ เบิ่งดึงทีละครับ เบิ่งพี่น้อง ปาด นี่แหละครับ หลังนี่แหละครับ เบิ่งดึงทีละครับพี่น้อง เบิ่งดึงทีละครับ เป็นปลาหยังบ่ครับ พูดครับ พูดครับเพิ่นดึงครับ ปลาหยังปลาหยัง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาหาอยู่หากินอีกครับ มาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาหมายลำห้วยธรรมชาติครับ เป็นเทื่อแรกของปีครับ ใส่เหยื่อฮวกครับพี่น้องฮวกทางบ้านผมเริ่มออกเลยครับ ก็ซื้อมาลองเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าซุปีผ่านอยู่ครับ คันได้ใส่เหยื่อฮวกครับพี่น้อง สิหมานให้บ่ครับ ป้าครับลงมือใส่กันก่อนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาด้วยเบ็ดสามสิบคันคือเก่าละครับ หมายก็เป็นหมายอยู่ห้วยนี่แหละครับห้วยแถวบ้านนี่แหละครับพี่น้อง น้ำขุ่นแห้งครับ ฝนตกสี่ห้ามื้อก่อนครับพี่น้อง น้ำขุ่นเบิดเลยครับ นี่แหละครับเหยื่อครับ เหยื่อกำลังพอดีเลยครับ มาครับ ผมกับบาสิใส่มองนี่แหละครับพี่น้อง หลังแรกครับ นี่แหละครับหลังที่สองครับ ปลาครับ ขึ้นไปเทิงผลแล้วครับพี่น้อง เป็นเทื่อแรกของปีสิมานเห็นบ่ครับพี่น้อง ทั้งบ้านผมยังบ่มีไผใส่เลยครับ ผมแหละครับเป็นคนแรกครับ สิผ่านให้บ่ครับพี่น้อง สิพ่อได้อยู่ได้กินบ่ครับ กระทาลุ้นกันครับ ห้วยทั้งบ้านผมปีนี้ก็จักสิมีปลาบ่ครับพี่น้อง ปลาสิหลายคือจังสุปีบ่ครับ หม่องใส่ก็ย่างแห้งครับ ชั่นแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเฝ้าใส่กันเด้อครับ คำแห้งแล้วครับหยานบ่แล้วง่ายครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มืดพอดีเลยครับ ป้าครับ เมื่อครับพี่น้อง ผมก็บ่ได้ยามกลางคืนแล้วครับ ถ้าเก็บถ้ากูยามเช้าเลยแล้วครับพี่น้อง ป้าครับ เมื่อก่อนครับ พ้อกันยามเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ มาเก็บเบ็ดกันครับ มาลุ้นนำกันครับ เหยื่อฮวกเป็นเทื่อแรกของปีครับพี่น้อง สิมาไหนบ่ครับ ป้าครับ ไปลุ้นนำกันครับ นี่แหละครับหลังแรกครับพี่น้อง อุ้ย หลังแรกเห็นดึงคันเบ็ดอยู่ครับ ดึงคันเบ็ดอยู่ครับพี่น้อง หลังแรกก็ทำงานเลยครับ ทรงนี้คือสิเป็นปลาดุกแล้วครับพี่น้อง คันผม บอกว่าผิดเลยครับ ผมว่าน่าสิเป็นปลาดุกครับพี่น้องครับ คุณครับ คันเปียกเลยครับ นานอีหลีครับ ปลาดุกอีหลีปลาดุกอีหลี นี่ครับ หลังไหลก็หมานเลยครับพี่น้อง ปลาดุกใสงามเลยครับ เก็บก่อนครับ หลังไหลก็หมานเลยครับ หลุนหลังที่สองครับ อู้หลังที่สองมีร่องรอยดึงอยู่ครับพี่น้อง หลุดเลยมั้งครับ ดึงขั้นโกงอยู่ครับ อยู่ให้บ่อยู่ให้บ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย หลังที่สองก็มีผลงานคือกันครับ นี่ครับ หลังที่สองครับพี่น้อง มานี่เลยครับ ขั้นยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ยเสียดายเด้ครับ หลังหนึ่งบางหันครับพี่น้องหลุดครับ ขั้นจนเปียกเลยครับแต่ว่าบ่อยู่ครับ อู้ยนี่มาหลังนี่ครับ เบิ่งทีละครับ เบิ่งดึงทีละครับ เบิ่งพี่น้อง ปาด อยู่ให้อยู่ครับหลังนี้ครับ แต่ว่าจักเป็นปลาหยังครับพี่น้อง โอ้ยปลาดุกอีกคือเขาครับปลาดุกครับปลาดุกครับ นี่แหละครับ แต้มสามมาเลยครับพี่น้อง ปลาดุกครับ ใส่งามอยู่ครับ เสียดายแต่หลังที่ผ่านมาพูดครับพี่น้อง หลุดครับ ขั้นเปียกอย่างแห้งเลยครับแต่ว่าบ่อยู่ เสียดายแห้ง ปลาครับไปลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ ยามเบ็ดได้สิบเจ็ดขั้นเลยครับ ยังอีกสิบสามขั้นครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันต่อครับ นี่ครับมาหอนอีกหลังเลยครับ คันโกงอยู่ครับ แต่ว่าคือจังบ่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าพูดครับ เห็นขั้นมีอาการครับ จากสิเป็นปลาอย่างครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นทางพูนกันเนาะครับย่านหลุดย่านขาดครับ ปลาครับ นี่แหละครับ หลังนี่แหละครับ เบิ่งดึงทีละครับพี่น้อง เบิ่งดึงทีละครับ เป็นปลาอย่างบ่ครับ พูดครับ พูดครับเพิ่นดึงครับ ปลาหยังปลาหยัง ลุ้นกันครับ อู้ปลาดุกอีกคือเก่าครับ นี่ครับ มาอีกหลังก็อยู่นี่ครับ อู้ ขั้นโกงเลยครับพี่น้อง ขั้นโกงเลยครับ คือจังสิบอยู่ครับ นานครับ หลุดครับหลังนี้ครับ ขั้นจนโกงเลยครับพี่น้องหลุดเสยครับ นี่ครับ มาอีกแต้มแล้วครับ ปลาดุกใสงามเลยครับพี่น้องเสียดายแต่ขั้นติดกันครับ หลุดครับ ดึงขั้นจนโกงเลยครับพี่น้อง เสียดายแห้ง ว่าสันเสียดายเลี่ยงกันสองอยู่ครับ ปลาครับผมขอเก็บตัวนี้ก่อนครับ จังไปลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นเบื้องหลังนี่ครับ ดึงขั้นโกงอยู่ครับที่ว่าจักอยู่ให้บอกครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่อยู่ครับ เป็นปลาดุกครับ มันหมานครับ มันหมานครับ นี่ครับ มาหอดอีกหลังเลยครับ ดึงขั้นโกงอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิอยู่ให้บ่ครับ อุ้ย หลุดอีกแล้วครับ เบิ่งทีละครับพี่น้อง หลุดอีกแล้วหลังนี้ครับ โอ้ หลุดอีกแล้วครับหลังนี้ครับ เสียดายแห้งครับ ผมขอเก็บก่อนครับ เป็นยังประมาณสี่ขั้นนี่แหละครับพี่น้อง ยังบ่หลายเลยครับ อู้ยหลังนี้คือเก่าอยู่ครับ อู้ยหลังนี้หลุดคือเก่าครับ เบิ่งทีละครับ เออ หลุดอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งทีละครับ <laughs> หมุนเบิร์ดครับ ตาครับเก็บก่อนครับ จังเป็นหลุนอีกครับ ย่างอีกประมาณ สามสี่หลังนี่แหละครับสามสี่ขั้นนี่แหละครับพี่น้อง พูนครับมาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้ายก็หลุดอีกคือเก่าครับ เบิ่งทีละครับ เปิดฤดูกาลใส่เบ็ดเหยื่อฮวกครับ กับเบ็ดสามสิบขั้นครับ สรุปว่าได้หาแต้มครับพี่น้อง มีแต่ใส่งามๆเลยครับ เสียดายแห้งครับหลุดหลายแห้งครับเสาร์นี้ครับ หย่อนบ่ได้มายามกลางคืนแล้วครับพี่น้อง ขันได้ยามกลางคืนคือสิหมานกว่านี้อยู่ครับ แต่ว่าหาแต้มก็ขุมอยู่ครับ พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ กับช่วงเปิดฤดูกาลใส่เหยื่อฮวกครับ เดี๋ยวผมไปเทให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านพุ่นละครับ ป้าครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ จังใดก็ฝากพี่ป้านาอาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับผลงานครับ ได้ปลาดุกสี่โตครับพี่น้อง กับปลาคอตัวหนึ่งครับ มันหมานครับมันหมานครับ